มิน
ครับ
เขาคอมเมนต์บอกว่าสงสัยช่างเชื่อมเนี่ยคงจบปริญญาโทเลยมั้ง เอ็งจบอะไร
จบป หก
อ่ะนี่นะครับลูกเขยผมทั้งสองคนเลยนะครับ <laughs> เอาไอ้คนนี้ก่อนคนนี้นะครับเชื่อมด้วยนะครับดูทุกอย่างเลยนะครับหลังนี้ก็เชื่อมด้วยนะครับปหกใช่ไหม
ป หก
อ่ะปหกนะครับงานไวด้วยนะครับทำงานไวนะครับแล้วออกมาดีด้วยนะครับโครงหลังคาหลังนี้กี่วันนะ
สามวัน
สามวันนะสองวัน
สองวันครึ่ง
สองวันครึ่งอ่าส่วนนัด
ใช่
ครับ
นี่ก็ลูกเขยผมเหมือนกันนะครับนัดเนี่ยเรียนจบปวสจริงๆถูกไหม
จริงครับ
ที่เราทำคลิปไว้เมื่อวานคนเข้ามาด่าพ่อเต็มเลย อันนี้ปวสจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าปวสช่างยนต์นะครับลูกสาวผมก็ปวสนะครับเพียงแต่ว่ามีลูกกันแล้วเนี่ยมันมีลูกกันไวไงเขาก็ทำงานอีซูซุนะครับจบช่างยนต์มาเนาะไปทำงานอีซูซุหนองแคใช่ไหมอ่ะเพียงแต่ว่าทำงานเงินไม่พอใช้ผมเลยลากมาทำก่อสร้างนะครับเพราะอะไรถึงลากมาลูกเขาผมก็ต้องดูแลถูกไหมครับให้ให้ช่างนัดเนี่ยให้ไอ้นัดเนี่ยมาหาค่าขนมกินเองวันละห้าร้อยกินวันเท่าไหร่ถึงลูกบ้างไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะเออดูคลิปก็ดูให้สนุกก็พอแล้วนะครับผมทำคลิปเล่นๆกับลูกนะครับกับคนงานกับทีมงานนะครับไม่จำเป็นต้องมาใส่อารมณ์นะครับไม่จำเป็นต้องมาด่ากันขนาดนี้กรรมกรที่ไหนจะบ้าจบปวสจะบ้าหรือไงแต่ลูกผมจบจริงๆมันจบปวสช่างยนต์นะครับพักงานช่างยนต์ไว้ก่อนนะครับให้มาทำช่างก่อสร้างนะครับเอาเป็นว่าดูคลิปดูเพื่อสนุกพอนะครับอันไหนที่มีสาระเราค่อยว่ากันนะครับบางคลิปผมก็จะทำคอนเทนต์นะครับพอทำคอนเทนต์แล้วเนี่ยโดนด่าทุกทีเลยไม่รู้เป็นไงเออ